ช่วงนี้นะคะจะเห็นได้ว่านะการลงทุนอสังหานั้นจริงๆแล้วก็เป็นช่วงที่อยู่ในวิกฤตแต่ในวิกฤตนั้นย่อมมีโอกาสเสมออยากจะบอกว่าเคล็ดลับนะความลับของคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะเขาจะช้อนซื้อนะอสังหาในช่วงนี้เพราะเป็นช่วงที่ลงทุนนั้นดีที่สุดเลยนะคะแล้วก็เพราะว่าถ้าวันนี้นั้นส่วนใหญ่ก็มหาเศรษฐีหลายๆคนนะคะก็จะนิยมลงทุนอสังหานั่นเองนะคะเพราะว่าในทุกๆปีนั้นมันจะทำกำไรมหาศาลเพราะว่าถึงแม้ว่านะคะจะยังคงขายไม่ได้ก็จริงแต่ราคานั้นนะกำไรนั้นก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะมูลค่าของที่ดินนั้นเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะนี่คือหนึ่งเคล็ดลับของมหาเศรษฐีนะคะที่เขานิยมนะลงทุนในอสังหากันนั่นเองนะคะเป็นสาระน่ารู้ดีๆที่ควายนำมาฝากกันนะคะวันนี้ถ้าท่านใดที่สนใจในเรื่องของความรู้เกร็ดอสังหานะคะสามารถไปติดตามครูได้ที่เพจครูไออสังหานะคะจะมีแบ่งปันในทุกๆวันเลยนะคะในทุกช่องทางฝากติดตามกันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะติดตามกันจะได้ไม่พลาดสาระดีๆมาแบ่งปันในทุกๆวันวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ